สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะเราอยู่ที่ สถานีรถไฟประจันตคามนะครับ วันนี้นะวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราพาทุกคนนะมาชมขบวนรถ พิเศษสินค้าขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งสอง ต้นทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ชุมทางคลอง สิบเก้า ไปทางสถานีชุมทางแก่งคอยนะครับ ตอนนี้ขบวนรถถึงสถานีกบินทร์บุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้ยินมาว่าจะรอออกหลังขบวน สองแปดสอง นะครับ ตามหลังขบวน สองแปดสอง เพราะว่าพคลจอดกินข้าวอยู่นะครับ <laughs> ก็นะเดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันนะครับ ก็นะฮะสำหรับสถานีรถไฟประจันตคามนะครับ เป็นสถานีรถไฟชั้นสามในเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ตั้งอยู่ที่ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สำหรับสถานีรถไฟประจันตคามนะครับ ตั้งอยู่ ระหว่างสถานี โคกมะกอกนะครับ กับสถานีรถไฟบ้านดงบังนั่นเองนะครับ ตอนนี้สำหรับสถานีประจันตคามนะครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าสถานีนะครับ ฝั่งทางด้านชานชาลานะครับ นี่นะครับ วันนี้เป็นห้อง ควบคุมนะห้องนายสถานีนั่นเอง ครับทางด้านนู้นนะครับ เป็น โรงเก็บรถยนต์รางนะครับ หรือรถต๊อก แล้วตรงนู้นนะครับ ก็จะมีจุดตัดทางรถไฟหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ ทางนั้นจะเป็นวัดแจ้งเมืองเก่านะครับ ทางนี้นะครับไป กบินทร์บุรีนะครับ อรัญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ส่วนทางด้านนี้นะครับ ไปปราจีนบุรี เอ่อ ฉะเชิงเทรา กรุงเทพนะครับ บริเวณนั้นก็จะมีจุดตัดทางรถไฟอยู่หนึ่งจุด ก็คือจุดตัดทางรถไฟถนนศิวบูรณ์นั่นเองนะครับ บรรยากาศนะครับ ผู้คนมารอโดยสารกับขบวน สองแปดสอง นะครับ กรุงเทพ เอ่อ กบินทร์บุรีกรุงเทพนะครับ ก็นี่ครับ กำลังซื้อตั๋วกันเลยนะฮะ ก็ บอกเลยนะว่า ขบวน สองแปดสอง จากกบินทร์บุรีเนี่ย ช่วงกบินทร์บุรีมาประจันตคามเนี่ย รถคือจะโล่งมาก นะครับ คนจะเริ่มมาเยอะช่วงประจันตคาม ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไปโล่งอยู่ที่ เขตกรุงเทพนะครับ คลองหลวงแพ่ง หัวตะเข้ ลาดกระบัง บ้านทับช้าง หัวหมากนะครับ มักกะสัน คลองตัน อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับขบวน สองแปดสอง เนี่ยนะครับ เป็น วันนี้วันอาทิตย์เป็นรถดีเซลรางนะครับ ขบวนสองแปดสองเนี่ยก็จะเข้ากรุงเทพไปถึงกรุงเทพประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะครับ อากาศร้อนจริงๆนะวันนี้ ขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสองนะครับ กรุง เอ่อ กบินทร์บุรีกรุงเทพ กำลังเข้าจอดสถานีประจันตคามนะครับ นำโดย ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เข้าตอน โอ้โห ก่อนเวลาด้วยนะครับ สองนาทีนะฮะ ก็ต้องจอดรอเวลาออกนะฮะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนั่นเอง ก่อนเวลา สองสาม นาที อันนี้นะ ปิด เค สาม ด้วย ผมขอถอยก่อน <laughs> ผมเสียวปิด เค สาม เนี่ย ร้อนมากครับตอนนี้ร้อนสุดๆ ร้อนได้ใจสมเป็นหน้าร้อนจริงๆ <laughs> มันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากนะฮะ คนรถไฟคนหนึ่ง มายืนตากแดด เพื่อมาถ่ายรถไฟ โอ้ สุดยอด แป๊บนึงนะ คือผมค่อนข้างเสียวหวีด เค สาม เลย นะฮะ หวีด เค สาม เลยผมโคตรเสียวเลย นี่นะรถไฟไทยนะ ใครว่าช้านะครับ รถไฟไทย มาก่อนเวลาด้วยนะฮะวันนี้ โอ้ ร้อนมากๆ นะฮะ จะบอกเลยนะว่าตอนนี้เท้าคือร้อนสุดๆ เออ นั่นแหละ <laughs> นะ สะดุ้งจริงเมื่อกี้นี้ ไปแล้วนะ ขบวนรถธรรมดา รถธรรมดาที่สองแปดสอง กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ ออกจากสถานีรถไฟประจันตคามตามเวลานะครับผม โอ้เชเชนหนึ่ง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 นะครับคันที่สอง เอ็กเอฟหนึ่งสองสามห้า และเชเชนหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดคันใหม่ ยอด ไม่เยี่ยมเลยนะ เอเชนหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับ แม่ เรามารอ ขบวน หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองกันต่อนะครับ ขบวนสองแปดสองไปแล้วรถโดยสารเราถ่ายไปแล้วนะฮะ เหลือรถสินค้าต่อนะครับ นี่นะฮะขบวนสองแปดสอง บรรยากาศหลังขบวนสองแปดสองออกไปนะครับ ก็คือโล่งเลยนะสถานี เดี๋ยวมารอชมขบวนสองหนึ่งหนึ่งสองกันต่อเลยครับ ขบวนรถเปล่า นะฮะขบวนรถแค่เปล่าที่ ใช้ขน ใช้ขนหมอนคอนกรีตนะครับและเครื่องยึดเหนี่ยวรางเหนี่ยวรางนะครับไปบริจาคให้ประเทศกัมพูชานะครับ วันนี้กลับมาจากกัมพูชาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะฮะ ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งสอง ต้นทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกชุมทางคลองสิบเก้าชุมทางแก่งคอยนะครับ กำลังจะวิ่งผ่าน สถานีรถไฟประจันตคาม มาแล้วนะครับ อัลสตอมมีหมวกด้วยนะครับ อัลดัมสี่สองศูนย์หก ครับ โอ้ยควัน ยอด ไปแล้วนะขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งสองต้นทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกชุมทางคลองสิบเก้าชุมทางแก่งคอยนะครับ ผ่านสถานีรถไฟประจันตคามล่าช้าประมาณ สี่สิบนาทีนะครับ พอสำหรับการพาชมบรรยากาศเอ่อสำหรับการพาชมขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งสอง ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกชุมทางคลองสิบเก้าชุมทางแก่งคอยก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ